พวกก็ไปไหว้พระอาทิตย์ไหว้พระจันทร์ บางพวกก็แนะนำมันให้ไปไหว้งู งูนี่เป็นเชื้อสายของพญานาค เนี่ยในสมัยที่ไม่มีพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นในโลก ก็ คนก็ ไม่รู้จักหนทางออกจากทุกข์โดยถูกต้อง นั่นลองคิดดู ยังไปทำเช่นนั้นมันจะเป็นทางพ้นทุกข์ได้อย่างไรอ่ะ เอาไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต บวงสรวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอย่างนี้ เสียเคราะห์สะเดาะนาม อันนี้เราเกิดมาใน ยุคนี้สมัยนี้ก็เรียกว่าพุทธศาสนาก็ยังอยู่ ดังนั้นเมื่อเรามาได้ศึกษา พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ควรจะรู้ได้ไม่ใช่หรือทุกคนนะ ว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนนะ ผู้ใดทำกรรมดีก็ย่อมได้รับผลดี มีความสุขเป็นผล ผู้ใดทำกรรมชั่วก็ได้รับความชั่ว มีความทุกข์เป็นผล สุขทุกข์ไม่ได้มาแต่สิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ใดๆในสากลโลกนี้ สุขทุกข์มันเกิดจากการกระทำของ ตัวเองแต่ละคน นี่นะได้เข้าใจไหมล่ะ ได้นึกคิดกันไหม อันนี้นะเบื้องต้นของพุทธศาสนานะ <coughs> ถ้าผู้ใด ไม่เห็นอย่างนี้ ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่นับถือ พระพุทธศาสนา เป็นอย่างนั้น เพราะว่า พุทธศาสนาสอนให้คนเราละชั่วทำดี ด้วยตนเอง ไม่ได้สอนให้ อ้อนวอน ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วย ให้ มาช่วยปัดเป่าความทุกข์ ความเดือดร้อนต่างๆออกไป แล้วให้นำเอาความสุขมาให้ แก่ตนอย่างนี้ <coughs> พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้นเลย เพราะว่าสิ่งภายนอกนั้นมันไม่สามารถที่จะมาบันดาล ความสุขหรือความทุกข์ให้แก่คนเรา เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน ผู้ใดทำกรรมอย่างไรก็ต้องเสวยผลกรรมของตนอยู่อย่างนั้น แล้วมันจะไปทำอะไรผู้อื่นได้อยู่นั้น เราต้องคิดให้มันเห็น เราผู้ฟังธรรมเราผู้ นับถือพุทธศาสนาอย่าไปงมงาย อย่าไปให้เขาหลอก เอาเงินเอาทอง อย่าเจ็บไข้ได้ป่วยลงคนมีหมอมาทำนายโอ้ เคราะห์ร้ายนะคุณนะ กำลังไอ้ดวงชะตาตกต่ำอะไรต่ออะไรก็มันเขาว่าไปตามตำราเขา มัน คนเกิดวันนี้เดือนนี้เวลานี้ อย่างนี้นี่เมื่อพอถึงคราวนี้นะมันประจวบเหมาะกับ พระเคราะห์หรือพระราหูอะไรต่ออะไรมันก็ว่ากันไป คนผู้ไม่ หนักแน่นไม่รู้แจ้งเรื่องพุทธศาสนาดีมันก็หลงเชื่อเขา นึกว่าเป็นชีวิตนี่เป็นไปตาม เหตุภายนอกจริงๆนี่ นั่นแหละก็ยอมให้เขาทำพิธีสะเดาะเคราะห์เข้าไป เสียเงินเสียทองไปเปล่าๆไม่ได้อะไร นอกจากเสียเงินเสียทองไปแล้วก็ ทำความเห็นให้ผิดวิปริตไปจากความเป็นจริง อันนี้แหละมันตัวร้ายกาจ ทำให้เกิดความเห็นผิดไปแล้ว ดำเนินไปไม่ถูกทางแล้ว นี่ เรื่องอย่างนี้นะมันต้องพิจารณาให้รู้ให้เห็นด้วยตนเองของใครของเรา ไม่ใช่ว่า สอนให้เชื่อตามๆกันไปเฉยๆให้ต่างคนต่างพิจารณาให้มันเห็นแจ้งประจักษ์ด้วยตนเอง แล้ววันนั้นมันก็จะ ไม่ได้ถูก เขาหลอกลวงให้หลงเชื่องมงายไปต่างๆ <coughs> เนี่ยว่า ตนของตนพึ่งตนเอง คิดอย่างนั้น เราต้องพึ่งความดีของเราเอง เราทำดีเราก็พึ่งความดีของเรานั่นแหละ เราจะไปหวังพึ่งอะไร นั่นต้องสอนตัวเองเข้าไปอย่างนี้ ผู้ใดทำชั่วมันก็พึ่งความชั่วของเขา มันก็เอาความชั่วนั้นเป็นพาหนะนำไป แบบนั้นมันก็เหมือนกับขี่อยู่บนหลังเสือเนี่ย มันจะแว่งมากัดเมื่อไรก็ไม่รู้เลย มันต้องให้เข้าใจอย่างนี้ สำหรับผู้นับถือพุทธศาสนานี่นะ เมื่อผู้ใดเข้าใจอย่างนี้แล้ว มันก็ไม่เกียจคร้านสิ การประกอบคุณงามความดีนะ ไม่จำเป็นต้องให้ผู้อื่น มาบังคับบัญชามาตักมาเตือนอยู่เรื่อยจึง จะมีความเพียรได้อย่างนี้ ถ้าเป็นเช่นนั้นนะผู้นั้นแสดงว่า ไม่รู้แจ้งในกรรมดีกรรมชั่ว ว่ามันเนื่องอยู่ในกับชีวิตของตนอย่างไร ก็ไม่เห็นไม่เข้าใจ ถ้ามันเข้าใจว่า ถ้าตนทำความดีมากๆตนก็จะมีความสุขมากๆอย่างนี้ ใครเราจะไปนิ่งนอนใจเมื่อมันเห็นอย่างนี้แล้วนั่นนะ มันก็พยายามทำบุญกุศลทำความดีให้มากๆขึ้นไป เผื่อว่าตนจะได้มีความสุข ยั่งยืนนาน ต่อไป ถ้าตนทำความดีน้อย ตนก็มีความสุขน้อย ความสุขอันนั้นก็ไปไม่ยืด ไปหน่อยหนึ่งก็หมดแล้ว นั่นนะ เมื่อความสุขมันหมดไปความทุกข์มันก็ขึ้นมาแทน นั่น พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสไว้ว่า คนผู้ไม่มีบุญติดตัวนี่ ท่านไปตกนรกแล้วไม่มีทางขึ้นมาได้ ไม่มีกำหนด ปีเดือนวันคืนอะไร ว่าเท่านั้นปีเท่านั้นเดือนเท่านั้นกัปเท่านั้นกัลป์จะได้พ้นจากนรก ไม่มีเลยพระพุทธเจ้าตรัสไว้ คนไม่ทำบุญอะไรเลยนี่นะนั่นนะ ตายแล้วมีแต่ลงนรกลูกเดียว ลงนรกไปแล้วก็ไม่มีกำหนดวันที่จะพ้นได้ มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นจริงนะ เพราะคนเราถ้าไม่มีความดีติดตัวแล้วอย่างนี้ มันจะไปเกิดที่ไหนก็เกิดไม่ได้ อย่าว่าจะเกิดเป็นคนเลย แม้แต่จะไปเกิดเป็นสัตว์มันก็เกิดไม่ได้ นะ มันต้องมีความดี อยู่ในตัวไม่มากก็น้อย อย่างนี้นะมันถึงได้ไปเกิด แต่ว่าการเกิดเป็นคนนี่ มันต้องมีบุญกุศลมากพอสมควรเลย มันถึงมาเกิดเป็นคนได้ ถ้าคนบุญน้อยก็อย่างว่านั่นนะ เกิดมาแล้วก็ไม่สมบูรณ์นะ เป็นคนขี้กระจอกงอกง่อย ทุพพลภาพทางร่างกายทางปัญญา สารพัด อ่อนแอไปหมดเลย นั่นคนบุญน้อยนั่น เราก็เห็นกันอยู่ไม่ใช่เหรอ คนบุญมากนะ เกิดมาแล้วมัน แสดง สติปัญญาให้คนได้เห็นแหละทันทีแหละ แสดงความฉลาดสามารถตั้งแต่เป็นเด็กเป็นเล็กนู่น นั่นแหละคนมีบุญมาก มันเป็นอย่างนั้น เหมือนอย่างพระพุทธเจ้านั่นนะ พอพระชนมายุได้7 ขวบเท่านั้น พระราชบิดาก็ จ้างครู มาสอนศิลปวิทยาต่างๆให้ ครูเพียงแต่ แสดงความรู้ความเห็นนั้นไป พระองค์ก็จำไปพร้อมเลย พอครูว่าไปจบลงพระองค์ก็จำได้พร้อมเลย นู่นนะ คนผู้มีบุญนะเป็นอย่างนี้แหละ อาจารย์ผู้สอนก็เลยไม่หนักใจอะไรเลย เพราะสมัยก่อนนั้นท่าน สอนกันมีแต่สอนด้วยปากเปล่าทั้งนั้นเลย ผู้เรียนก็ท่องตาม ดังนั้นให้พากันตื่นตัว ให้เรามันมา ได้พบพระพุทธศาสนาอันประเสริฐอย่างนี้แล้ว ก็รีบเร่งฝึกตนเข้าไป อย่าไปนึกว่ามันจะไปถึงนิพพานง่ายๆก่อน เมื่อบุญยังไม่เต็มบริบูรณ์ตราบใดมันไปไม่ได้หรอกพระนิพพานนะ ยังว่าเรารีบเร่งสั่งสมบุญกุศลความดีเข้าไป ก็เพื่อให้มันบรรลุถึงพระนิพพานโดยเร็ว ต้องมุ่งอย่างนั้น เบื่อต่อการเกิดแก่เจ็บตายอยู่ในโลกอันนี้ พอเกิดมาแล้วก็ไม่เห็นได้อะไรนี่ มีใครได้อะไรล่ะนั่น คำว่าได้เงินได้ทองได้แก้วได้แหวนว่างั้น มันจะได้อะไร ไม่ได้อะไรหรอก แต่ถ้าหากว่า ถ้าอายุชีวิตนี่มันหักยั่งยืนนานไปตลอดได้นั่น ก็จะว่าได้อยู่ ได้สมบัติอันนั้นอันนี้มาแล้วก็ได้บริโภคใช้สอยอาศัยมันไป ไม่มีทาง หมดทางสิ้นเลย อย่างนี้นี่ก็ สมควรอยู่ว่าจะถือว่าเราได้อันนั้นได้อันนี้นะ อันนี้อะไร ก็ได้อะไรมาแล้วหน่อยหนึ่งก็หนีจากภาคกันไปแล้วนี้ ถ้าสิ่งของอันนั้นไม่หมดไปตัวเองก็ตายไป คนใดเกิดมาแล้วก็ตายไป เนี่ยสมบัติต่างๆในโลกนี้มันก็สูญหายไป คนใดเกิดมามาหาเอาใหม่ ก็มาอาศัยอยู่ชั่วระยะหนึ่งก็มาตายไป สมบัติอันนั้นก็สูญหายไป มันก็เป็นอยู่เนี่ยไม่มีใครได้อะไรนี่โลกอันนี้ มันต้องให้เข้าใจอย่างนี้ ต้องพิจารณาให้มัน ถึงความจริงของชีวิต ถ้าเราพิจารณาเห็นถึงความจริงของชีวิตอย่างนี้แล้ว ตัณหาความทะเยอทะยานอยากต่างๆมันก็เบาบางลง นั่นแหละก็มองดูแล้วอะไรก็ไม่ใช่ของเรา สักอย่างเป็นแต่พอได้อาศัยอยู่ชั่วคราวเท่านั้น เมื่อเห็นแจ้งนี้เนี่ยมันจะไปถือมั่นทำไมอ่ะ มันก็ไม่ถือมั่นแล้ว ก็เพียงแต่สักว่าได้อาศัยอยู่เท่านั้นเอง ไม่ได้ถือว่าเป็นของเรา ถึงแม้เราจะได้อาศัยมันอยู่ เช่นร่างกายอันนี้เนี่ย เมื่อเราพิจารณาเห็นแจ้งประจักษ์แล้วนี่มันก็รู้ได้เลย เราเพียงแต่ขออาศัยอยู่ชั่วคราวเท่านั้นเอง ไม่ใช่ว่าจะได้อยู่อาศัยร่างกายนี้ไปตลอดอนันตกาลไป ไม่มี เราเพียงแค่มาอาศัยร่างกายอันนี้สั่งสมบุญกุศลคุณงามความดี ให้เจริญงอกงามขึ้นในตน นั่นต้องคิดอย่างนี้ ผู้ใดไม่คิดอย่างนี้ มันก็จะเกียจคร้านนะ มันจะไม่หมั่นไม่ขยัน ถ้าได้คิดเห็นอย่างว่านี้นะ มันจะได้เตือนตนนะ ว่าร่างกายนี่เราไม่รู้ วันเวลาที่มันจะแตกจะดับเลย ไม่ทราบมันจะแตกจะดับวันไหนเราก็ไม่รู้อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นเวลามันยังไม่แตกไม่ดับนี่ เอากิจอะไรที่ควรทำ <coughs> ก็ทำให้มันเต็มความสามารถซะ ไม่เห็นแต่ความเหน็ดเหนื่อยไม่ล้าอย่างเดียว อย่างนั้นมันก็ไม่ได้ทำความดีให้มากเลย ถ้าไม่เหลือวิสัยจริงๆนะ เราก็ไม่ท้อถอยมัน เป็นอย่างนั้น ถ้ามันเหลือวิสัยจริงๆก็จึงค่อย ยุติการทำการงานต่างๆ <coughs> เพราะฉะนั้นจึงว่า ผู้ที่เห็นแจ้งในพุทธศาสนานี้ ก็หมายเอาความเห็นแจ้งใน กรรมในผลของกรรมอย่างที่ว่ามานั่นแหละ กรรมดีอย่างนี้ถ้าตนไม่ทำมันก็ไม่ได้ กรรมชั่วก็เหมือนกันถ้าตนไม่ทำมันก็ไม่ได้ เพราะว่า มันทุกสิ่งทุกอย่างกรรมดีกรรมชั่วทั้งหลาย ตลอดถึงมรรคผลนิพพาน มันก็มีใจนี่เป็นใหญ่เป็นประธานทั้งนั้น มีใจเป็นต้นเข้า เกิดจากจิตดวงนี้หมดทั้งนั้นเลย มันต้องสำรวมลงมานี่ ดังนั้น พระพุทธเจ้าจึงทรงได้ตรัสไปว่า เจตนาหังภิกขเวปุญญังวดามิ ดูก่อนภิกษุหลาย เราตถาคตกล่าวว่า เจตนาดีนั้นแลเป็นตัวบุญ เจตนาหังภิกขเวสีลังวดามิ ดูก่อนภิกษุหลาย เราตถาคตกล่าวว่า เจตนา ชั่วนั่นแลเป็นตัวบาป ถ้าพูดง่ายๆว่า ความคิดดีนั่นแหละเป็นตัวบุญความคิดชั่วนั่นแหละเป็นตัวบาป นี่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้เพราะฉะนั้นจึงว่า บุญบาปไม่ได้เกิดจากที่อื่นนี้ เกิดจากความคิดของดวงจิตนี้เท่านั้นเอง นั่นนะ เพราะฉะนั้น ให้พึงพากัน พิจารณาให้มันรู้มันเข้าใจ ให้มันเห็นแจ้งด้วยตนเอง ผู้ใดเห็นแจ้งอย่างนี้แล้วมันก็ไม่ทำชั่วนี่ มันก็ชอบแต่ความดีเท่านั้นเนี่ย แล้วก็ไม่เกียจคร้าน เพราะความดีถ้าตนไม่ทำมันก็ไม่ได้อย่างนี้นะ ถ้าตนอยากมีความสุขมากๆก็ต้องทำความดีให้มาก มันก็ต้องเป็นคู่กันอย่างนั้นนะ ถ้าจะว่าอย่างหนึ่งก็ การทำความดีนั่นเป็นเหตุ ความสุขนั่นเป็นผล เป็นอย่างนั้น ดังนั้น อย่าไปสงสัยลังเลอย่างอื่นเลย ไอ้ร่างกายสังขารอันนี้นะ ถึงแม้ว่าบุคคลจะไม่ทำการงานอะไรก็ช่าง มันถึงเวลามันชำรุดมันก็ชำรุดทรุดโทรมไป ตามกาลเวลาของมันอย่างนั้นนั่นนะ ไม่ใช่ว่า ต้องทำการงานอย่างนี้แล้วมันจึง ชำรุดทรุดโทรมไป ถ้าไม่ทำการทำงานอะไรมันจะอยู่ยั่งยืนนาน ไปอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้น แม้คนอยู่เปล่าๆก็ เจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนกันนะนั่นแหละ ร่างกายก็ทรุดโทรมเฒ่าแก่ชราลงเหมือนกันนะ ไอ้พวกเจ้านายพวก ขุนนาง ต่างๆหมดนั้น ก็เพื่อนก็ไม่ได้ทำงานกำฝนทนแดดอะไรนักหนานี่ ได้อยู่แต่ในรั้วในวัง สบายสบายอยู่นั้น แต่ก็ไม่พ้นจากความเจ็บป่วยไข้ไม่พ้นจากความแก่ชรา ใครมาหาก็ว่าเจ็บแข้งเจ็บขาปวดเอว อะไรต่ออะไรมาเนี่ย เพราะฉะนั้น ร่างกายสังขารนี่ยังว่า ผู้ใดพิจารณาเห็นอย่างว่านี่นะ ก็ต้องใช้มันทำความดีไปแหละ มันจะเหนื่อยยากลำบากบ้างก็ทนเอาอดเอาแต่มันก็เป็นการ ออกกำลังไปในตัว ร่างกายอันนี้มันก็เหมือนรถเหมือน เครื่องจักรเครื่องยนต์นั่นนะ เครื่องจักรเครื่องยนต์ถ้าเก็บไว้นานๆไม่ได้ขึ้นสนิม เอาไปใช้งานไม่สะดวกแล้วเครื่องไม่แข็งแรงแล้ว มันขึ้นสนิมแล้วมันฝืดได้แบบนี้ สตาร์ทก็ไม่ค่อยติดละ นี่ว่า สรีระยนต์ เครื่องยนต์คือร่างกายอันนี้มันก็เหมือนกับรถยนต์นั่นเนี่ย ถ้ามีแต่นั่งนั่งนอนนอนอยู่ไม่ทำอะไร อุ้ยไม่ไหวหรอก สักหน่อยก็มีแต่อ่อนเปรี้ยเพลียแรงลงไป อันนี้ จะเดินเหินไปมาไหนก็เหนื่อยนะนี่ มันเป็นอย่างนั้น อย่างนั้น มันต้องใช้มันทำความดีไป มัน ชำรุดทรุดโทรมลงไปเมื่อไรมัน หมดเขตมันเมื่อไรแล้วก็ทิ้งมันเมื่อนั้น เราใช้มันทำความดีแล้ว เต็มที่แล้วอย่างนี้มันจะแตกก็แตกไปมันจะดับก็ดับไป แต่ตามเรื่องของมันนะก็มันบอกไม่ได้นี่มันบังคับไม่ได้นะ ถึงบุคคลจะร้องไห้ลำไรยังไงมันก็ไม่ฟัง ถึงเวลามันจะแตกจะดับแล้ว ดังนั้นก่อนที่มันจะแตกจะดับนี่เราก็ ใช้มันทำกิจที่ควรทำให้มันเต็มที่เสียเลย อย่างนี้แล้วก็ เราก็ไม่กินแหนงแคงใจนะ เวลามัจจุราชคือความตายมาถึงเข้า ก็ไม่ต้องเศร้าโศกเสียใจ เพราะเราได้ใช้ร่างกายนี่ ทำประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น ให้เต็มความสามารถแล้ว อ้าวบุญกุศลนั่นได้เท่าไรก็เท่านั้นแหละ เพราะว่าเราทำเต็มที่แล้ว ถ้าผู้ใดมัวเมาประมาท เห็นแต่แก่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเห็นแต่ความเกียจคร้าน อย่างนี้นี่ เมื่อเวลาความตายจะมาถึงเข้ามันจะนึกกินแหนงแคงใจ ว่าเมื่อเวลาที่เรามีกำลังเรี่ยวแรงดีอยู่ ทำไมหนอจึงไม่ทำความดี จึงไม่นั่งสมาธิภาวนา จึงไม่ฝึกฝนอบรมจิตนี่ ให้มันสงบระงับ ให้มันเกิดความรู้ความฉลาด จะมาวิตกลำพึงเวลาจวนเจียนอย่างนั้นก็ไม่ได้เรื่องอะไรเลยนั่นนะ ก็มีแต่จะเสียอกเสียใจไป เสียใจว่า แต่เมื่อเวลามีกำลังเรี่ยวแรงดีตนไม่ทำอะไรไม่ทำความดี ไปทำแต่เรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ นี่ นึกมาแล้วก็เสียใจแล้วแบบนี้นะนั่น เมื่อเสียใจใจก็เศร้าหมองใจเศร้าหมองก็เป็นทุกข์ ตายไปก็เป็นทุกข์ไปแล้ววันนี้ ไปสู่โลกหน้าก็เป็นทุกข์ไปแล้ว พอเวลาก่อนตายนี่ก็ ใจมันก็ทุกข์อยู่แล้วมันหม่นหมองแล้ว แต่ใจดวงเดียวเนี่ย เมื่อไปสู่โลกหน้ามันจะไม่เป็นทุกข์อย่างไรแล้ว ถ้าผู้ใดปรับปรุงใจให้มันดี ให้มันฉลาดรู้เท่าสังขาร ต่างๆ ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณได้อย่างนี้ ผู้นั้นก็ไม่เป็นทุกข์ เวลาเจ็บหนักอยู่ก็ดี เวลาจวนจะตายอย่างนี้มันก็ไม่เป็นทุกข์ เมื่อทำใจให้เป็นสุขสบายก่อนตายอย่างนี้ พอตายไปมันก็เป็นสุขสบายไป มันเป็นอย่างนั้น พอใจดวงเดียวนี้นี่ ไม่ใช่หลายดวงอ่ะ แล้วทำความดีอะไรอะไรก็เพื่อจิตดวงเดียวนี่นะ ให้เข้าใจอย่างนั้น ให้เข้าใจ รวบลัดตัดตอนเข้ามาอย่างนี้มันจึงค่อย มันจึงจะสำรวมมันจึงจะสงเคราะห์ บุญกุศลความดีเข้าสู่ดวงจิตนี้แห่งเดียว จิตนี่ถ้าไม่มีบุญกุศลเป็นเครื่องอยู่แล้วก็ หาความสบายไม่ได้เลย ไม่มีความสบายไม่มี ก็ยังว่ามันอยู่ว่างๆไม่ได้จิตนี่นะ ถ้าความดีหายไปความชั่วมันก็เข้ามาแทน นี่เมื่อความชั่วเข้ามาแทนมันก็มารบกวนใจให้เป็นทุกข์อยู่อย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นพึ่งพากันตั้งอกตั้งใจ ประกอบความเพียรภาวนาเข้าไป ภาวนาอยู่ทุกเวลาเลย ยืนเดินนั่งนอน ทำกิจอะไรต่ออะไรก็ให้มีภาวนาอยู่งั้น มองเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่อย่างนั้น สังขารทั้งหลายล้วนแต่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหมดเลย ให้ความรู้ความเห็นอันนี้มันแจ่ม อยู่ในใจเสมอไป ถ้าผู้ใดกำหนดรู้กำหนดเห็นได้อยู่นี่ก็เรียกว่าผู้นั้น มีภาวนาอยู่นั่นเลย มีทั้งสมถะมีทั้งวิปัสสนา อยู่พร้อมกันเลยนะ สมถะก็ใจตั้งมั่นต่อกุศลธรรมอยู่นั่นนี่ ใจไม่คิดไปทางอกุศล วิปัสสนาก็คือจิตเห็นแจ้งในไตรลักษณญาณอยู่นั้น ใจไม่ลบเลือนจากไตรลักษณญาณ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา นี่มันเห็นแจ่มแจ้งอยู่อย่างนั้น นั่นแหละทางวิปัสสนา เพราะฉะนั้นพึงเข้าใจกันให้มัน แน่นอนในใจของตน ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ดังกล่าวมานี่ขอจบลงเท่านี้